พื่อนโอ้โห ไม้สุดท้ายเงียบหรือเปล่านี่ เอาไม่เงียบนะโอ้โหสองร้อยคูณยี่สิบไปสวยงาม ไหลไปอีกครับไหลไปอีกตอนนี้โอ้โหไม้หลังๆนี่มาดีจริงๆนะน้องแมว สามไม้สุดท้ายพลิกชีวิต กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะกับสวีดัสสวัสดีนะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะ ผู้พิชิตปีมะเส็งนะเพื่อนในช่องนี้ผู้พิชิตนำโชคนะครับใครเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ก่อนเลยนะวันนี้กลับมาพบกันในเกม Lucky Neko นะเนโกะนำโชคนะลืมชื่อเกมเฉยนะโอ้โหหมุนค้างไว้เมื่อกี้นะเพื่อนออกไปแนะนำตัวมานะโอ้โหมาคูณไปแตกไปสวยงามครับจังหวะนี้ อ๋อสวยงามครับ วอร์มไป bet สิบนะครับเพื่อนๆมาใครเข้ามาแล้วสนใจอยากจะเล่นเกม Lucky Neko นะเพื่อนเนโกะนำโชคนะกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับมาโอ้โหก้อนแรกคว้าไปเก้าร้อยสิบแปดนะ เหลืออีกหนึ่งครั้งครับ อ่าสวย โหมาไอ้แรกเราวอร์มไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะโอ้โหคุ้มจัดๆนะเพื่อนๆมาครับตอนนี้ เพื่อนคนไหนสนใจอยากจะได้ bonus time เกมต่างๆจากค่าย PG นะเพื่อน add ไลน์เข้ามาได้ที่ แอท พี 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 หนึ่งสามแปด นะเพื่อนโอ้โห มาแล้วครับตอนนี้สวยงาม แอท พี พี หนึ่งสามแปด นะเพื่อน add เข้ามาขอ bonus time ได้เลยมาพูดคุยกับผมนะเพื่อนๆมาครับมาลุยกันต่อตอนนี้จังหวะนี้ไปไหลไปไหลไป bet สิบนะกด auto โอ้โหซูชิแตกไป โอมากาเสะนะจัดไปสามสิบที่โอ้โหซูชิโอมากาเสะนะเพื่อน สวยงามครับโอ้โหแซลมอนคูณสองไปสวย อ๋อสวยครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆจังหวะนี้ หืม วอร์มไปนะโอ้โหมาอีกแล้วนะอะไรจะขนาดนั้นนะ หรือว่าเราโยกไป future เลยดีเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหจังหวะนี้ผ่านไป หกครั้งเองนะมาดีจัดๆนะครับวันนี้น้องแมวนะ lucky neko นะเพื่อนๆ มาครับ สวยงามครับ เจ้าเนโกะนำโชควันนี้มาดีนะวอร์มแค่สิบรอบก็พอแล้วมาดีจัดๆนะวันนี้ เหมือนมันจะมาให้เรานะไปเรามาเข้า future กันเลยดีกว่านะเพื่อนๆมา นั่นแหละ future bet สิบโอ้โห สวยงามครับได้หมุนฟรีมาสิบสี่รอบเลยนะครับโอ้โหสิบสี่รอบต้องมาให้ผมบ้างนะไม่ใช่มาให้แต่รอบหมุนฟรีนะ อ่าสวยพัดมาก่อนสวย รอบมาเยอะๆนี่ชอบมาแต่รอบหมุนฟรีนะเพื่อนๆไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ มาครับมามา เพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคหรือแบบ trick ต่างๆในเกม Lucky Neko เนโกะนำโชคนะเพื่อนคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คอมเมนต์นะผมจะมาลองเล่นตามสูตรของเพื่อนๆบ้างนะใน อี พี หน้าๆต่อๆไปนะเพื่อนๆมาโอ้โหคูณยี่สิบสองนะใครมีอะไรเด็ดๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเพื่อนๆโอ้โห มาครับเออสวยงาม สวยงามนะโอ้โหซูชิไหลต่อเนื่อง ตอนนี้ไหลไปคูณยี่สิบสองนะเพื่อนๆ โอ้โหมานี่ขึ้นมาครับรางวัลเมกานะสามร้อยเก้าสิบหกนะโอ้โห มาดีนะครับจัดจัดนะน้องแมวนะ Lucky Neko นะหลังจากที่เราเปลี่ยนจาก Lucky Piggy นะน้องหมูไม่ไม่มาเลยนะเราต้องเปลี่ยนมาเป็นน้องแมวเราเจอทางของเราแล้วนะเพื่อนๆน้องแมวนะ มาฝากกดไลค์กด subscribe ไปเลยนะใครที่ชอบเกมสนุกๆแบบนี้นะน้องแมว Lucky Neko นะเพื่อนๆมาครับลุยกันต่อมาโอ้โหซูชิแตกไปโอ้โหซูชินี่มันอิ่มหนำสำราญจริงๆนะ โหเพื่อนๆดูดิ เข้า future มา bet สิบแล้วเพื่อนโอ้โหขึ้นมาตอนนี้หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่นะ ตอนนี้มาแบบ มาดีจัดๆนะน้องแมว จัดซูชิอีกไหมโอ้โหคูณยี่สิบหกไปครับ โหคูณยี่สิบหกไปอีกทีสวย คูณโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบสามนะ มาดีจัดๆนะเพื่อนๆโอ้โหนี่น้องแมวไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับ มาลุยกันต่อลุยกันต่อ อืมโอ้โห นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหไหลมาตอนนี้ลุ้นอะไรเนี่ยสั่นเลยนะสั่นใหญ่เลยนะตอนนี้น้องแมวสั่นใหญ่เลยนะ โอ้โหนึกว่าค้างไปแล้วนะเพื่อนๆ สั่นเฉยๆนะคูณยี่สิบแปดแล้วนะครับตอนนี้ รอบสุดท้ายนะ โหรอบสุดท้ายให้เราลุ้นนานหน่อยมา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 โอ้โห น้องแมวหมุนติ้วนะเพื่อนๆตอนนี้ อะไรนี่เน็ตค้างหรือเปล่าโอ้โหโอ้โห ไม่ค้างนะมาดูเงินรางวัลรวมกันนะครับ คว้ามา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เลยนะโอ้โห มามาผมขอลุยอีกต่อนะใครลองขยับ bet ขึ้นสักหน่อยนิดนึงแล้วกันนะ ขึ้นไป bet สามสิบแล้วนะครับเพื่อนๆต่อไปมาลุยกันต่อเข้า future ไปต่ออีกที่โอ้โห มา ห้าตัวหรือว่าหกตัวเนี่ยมองไม่ทันเลยนะเมื่อกี้ ห้าตัวนะเพื่อนๆได้มาสิบสองรอบเลยนะ อ๋อผ่านไปหนึ่งรอบผ่านไป โอ้โหทำไมมันหมุนนานจังเนี่ยเพื่อนๆมามาเฮ้ยเริ่มซิ่งละเริ่มซิ่งละ ซิ่งแต่ไม่แตกก็ไม่เอานะโอ้โหมาแตกแล้ว มาสวยนะครับเพื่อนๆจังหวะนี้ไหลมาต่อเนื่อง สำหรับใครที่อยากเล่นเกมมันๆแบบนี้นะเพื่อนๆลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อน Lucky Neko นะเจ้าแมวเนโกะนำโชคนะเพื่อน แมวจากญี่ปุ่นแน่เลยชื่อเนโกะเนี่ยโอ้โหซูชิมาโอมากาเสะพลาดไปนะ โอ้โหไม้นี้เงียบไปนะเงียบไปปุ้ยเงียบไปมุ้ยนะ เงียบเกินปุยแล้วนะครับไม้นี้ ก็ยังดีครับขึ้นมาคูณสิบสองอยู่นะเอาเอาซูชิมาสวย ซูชิแซลมอนมาแบบนี้ก็สวยดีครับเพื่อนๆมาขึ้นมาไม้นี่ แปดร้อยหกสิบสี่นะยังเหลืออีกสามรอบนะเพื่อนๆมาลุ้นกันต่อ สามรอบสุดท้าย ขอสวยๆ เอาคูณเพิ่มอีกคูณหก สิบแปดแล้วนะตอนนี้ รอบสุดท้าย เอาเอาคูณนี่สิบโอ้โหความอีกหกร้อยนะเพื่อนๆเอาซูชิแตกไปครับโอ้โหซูชิ สวยงามนะ หนึ่งพันแปดร้อยนะซูชิเกือบจะแย่นะถ้าไม่ได้ซูชิช็อตสุดท้ายโอ้โห super mega เลยนะเพื่อนๆมาดูกันว่าไม้เมื่อกี้เราคว้ามาเท่าไหร่นะสามพันสี่ร้อยสามสิบสองนะ ถือว่ายังบวกมานิดหน่อยนะ โอ้ไม่นิดหน่อยนี่บวกมาหนึ่ง เค กว่าๆเลยนะเพื่อนๆโอ้โห เอาไงกันต่อดีนะตอนนี้เข้า future ต่อเลยแล้วกันนะ ขอ future เท่าเดิมแล้วกันนะเพื่อนๆขอ bet สามสิบพอนะเบาๆพอหอมปากหอมคอนะรอบนี้ได้มาแค่สิบครั้ง ไปลุยต่อโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ มาลุยกันต่อน้องแมว lucky neko นะ โอ้โห โอ้โห เงียบเลยนะครับรอบนี้ มาน้อยนะคูณสิบไปร้อย เอาคูณสิบไปอีกสองร้อยเจ็ดสิบครับสวยงาม ฝึกคำนวณเลขด้วยนะเพื่อนๆคูณสิบไป คูณสิบสองนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาคูณเลขโชว์นะคูณสิบสองนะเพื่อนๆ เอาขึ้นไปคูณสิบหกแล้วหรือเปล่าคูณสิบหกแล้วนะตอนนี้ คูณสิบแปดไปแล้วโหแต่ยังเงียบนะขึ้นมาแต่ตัวคูณนะ เจคูณยี่สิบไปหกสิบครับ ไม้นี้เหมือนจะแย่นะเพื่อนๆขึ้นมาคูณยี่สิบสองแล้ว เอาซูชิแตกไปเบาๆสามเก้าหก แตกไหลต่อเนื่องไป เอาคิวแตกไปครับไหลไป ไหลไปหรือเปล่าโอ้โหหยุดแล้วนะ ยังเหลืออีกหนึ่งรอบนะเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นะ ยังถือว่าเจ็บตัวนะถ้าจบแบบนี้ ไม่จบแบบนี้หรอกนี่ไง หนึ่งพัน พัดแตกไปนะโอ้โหน้องแมวครับ ชอบมาตอนไม้ท้ายๆนะเพื่อนๆโอ้โหมาไม้ท้ายนี่กู้ชีวิตมาหลายทีแล้วนะ โหไม้นี่ก็บวกมาพันกว่าๆประมาณไม้เมื่อกี้นะเพื่อนๆมา เราก็มาถึงไม้สุดท้ายของวันนี้แล้วนะจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงตอนนี้เลยนะเพื่อนๆเบ็ดห้าสิบไปเลยนะ เอาใจคนที่รับชมมาถึงตอนท้ายๆคลิปนะรับชมความมันแบบนี้ไปเลยนะเพื่อนๆมาครับตอนนี้ สิบรอบสุดท้ายของวันนี้นะเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะเพื่อนๆที่ใต้คอมเมนต์เลยนะหรือใครสนใจจะเล่นเกม Lucky Neko นะครับเพื่อนๆกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยมาครับตอนนี้คูณแปดไปซูชิคูณสิบนะสี่ร้อยห้าสิบไป ไม้สุดท้ายแล้วขอแจมๆหน่อยครับน้องแมวเลยอีกหกรอบ ไม้สุดท้ายขอแจมแจมครับห้ารอบสุดท้าย มาครับมาแล้วโอ้โห ไงก็ฝากไปชม อี พี ก่อนหน้านี้ของในเกมรักน้องแมวได้นะเพื่อนๆมา ในช่องนี้ผู้พิชิตนำโชคนะขอฝากไว้เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห ไม้สุดท้ายเงียบหรือเปล่านี่ เอาไม่เงียบนะโอ้โหสองร้อยคูณยี่สิบไปสวยงาม ไหลไปอีกครับไหลไปอีกตอนนี้โอ้โหไม้หลังๆนี่มาดีจริงๆนะน้องแมว สามไม้สุดท้ายพลิกชีวิตอีกแล้วมาครับ อือหือ สุดท้ายนะมาดูรอบสุดท้ายกันจะเป็นยังไงโอ้โหเงียบไปครับเพื่อนๆไม่เป็นไรนะน้องแมวก็แจกเรามาเท่าไหร่นะไม้นี่โอ้โหห้าพันเจ็ดร้อยเลยนะเพื่อนๆมา โอเคนะเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะเพื่อนๆมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะฝากไปติดตาม อี พี ก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้นะครับใครที่ใจดีนะไว้เจอกันใหม่ผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ